ก็ สวัสดีไปยังทุกท่านครับสวัสดี ครับวันนี้ก็ดีใจมากนะครับเราจะได้นะครับ วันนี้ก็อยากจะ มาเรื่องของวิเคราะห์ข่าววันนี้ครับก็อยากให้เป็นการทดลองระบบอีกครั้งหนึ่งนะครับระบบเสียงของเราค่อน ข้างจะชัดเจนไหมก็อยากฝากนะครับ ว่าเสียงชัดเจนไหมก็ก็ไม่รู้เท่าไหร่ว่าเสียงนะครับวันนี้ผมก็อยาก ทดสอบนะครับทดสอบระบบ เนื่องจากนะครับวันนี้ เราจะให้ระบบที่ค่อนข้างจะ ไม่ทราบว่านะครับ เราก็จะ ไปเร็ววันนี้ระบบติดขัดมากเลย ครับ ก็ดีใจนะครับก็อยากจะให้วันนี้ ก็ เราก็จะได้เห็น นะครับอืมอะไร วันนี้ผมเองก็ขอนะครับขอโอกาสทุกท่านนะครับมาวันนี้เราก็จะมาทำการ ไลฟ์สดทางช่องนะครับวันนี้ทางช่องที่ค่อนข้างจะ พวกเรานะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง อ ทางเขมรครับก็ค่อนข้างจะ ชายแดนก็ ตึงเครียด <laughs> เครียดมากชายแดนนะครับ มันค่อนข้างจะถามว่า มันก็ ยังไม่ดีขึ้น หลายคนก็ว่ามันก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ ชายแดนก็ ยังโต้ตอบกันมานะครับยังโต้ตอบไปมานะครับก็ยังไม่มีอะไรมากมายเป็นชิ้นเป็นอันเลย ครับ ก็จะ หลายคนก็จะ แต่ละที่ก็โต้ตอบไปมาไม่ได้อะไรมากมาย นะครับ เราก็จะเห็นชายแดนมันค่อนข้างจะคุกรุ่นนะครับ แต่ละพื้นที่ก็ ครับเราก็เราก็จะเห็นภาพข่าวมาหลายๆภาพที่พวกเราก็จะได้เห็นกันนะครับ ภาพข่าวที่ค่อนข้างจะทำให้คนไทย นะครับคนไทยได้ได้ชื่นใจบ้างนะครับ เราก็จะได้เห็นนี่แหละคือภาพข่าวที่ค่อนข้างจะ มันทำให้ความชื่นใจของ ทหารไทยนะครับไม่อยากที่จริงเราก็ไม่อยากจะให้มีการสู้รบกันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่านะครับ การสู้ทุกครั้งเราก็ เราก็รู้ว่ามัน มันค่อนข้างจะ ทำให้ คนไทยเราค่อนข้างจะ หนักนิดหนึ่งนะครับเราก็จะได้เห็นว่านี่คือ อ่านะครับ นี่ครับก็มันทำให้ชายแดนของเรามันค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องขอบคุณครับขอบคุณ ทาง อืมนี่ครับ มันเครียดมากทั้งสองฝั่งก็ยังไม่ตกลงกันได้นะครับท่านหลายคนอาจจะเห็นว่าเออมัน มันอ่า มันจะดีขึ้นไหมในอนาคตก็ตอบไม่ได้ ในอนาคตเราตอบไม่ได้จริงๆนะครับว่า ชายแดนมันจะดีขึ้นไหมนะครับแต่ว่าก็อยากจะให้ เราได้เห็นว่า คือพื้นที่แต่ละพื้นที่มันก็ค่อนข้างจะจะตึงเครียดนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทหารทุกท่านนะครับที่มา ที่เป็นตัวแทนของพวกเรานะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับวันนี้เป็นกำลังใจนะครับทางช่องเองเราเองก็ถือว่าเป็นกำลังใจนะครับอันนี้ภาพข่าวตอนที่ทางสิบสี่กันนะครับ สิบสี่กันยาซึ่งภาพข่าวตอนนั้นทาง ประชาชนชาวกัมพูชานั้นก็เข้ามาลุกล้ำ อาณา อาณาธิปไตยของเรานะครับมันเกิดการลุกล้ำเกิดการโต้เถียง มันมันอาจจะเป็นเพราะการแบ่งปันหรือ การแบ่งปัน มันมันไม่ชัดเจนนะครับมันมันไม่ชัดเจนมันเลยทำให้ เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมานะครับมันมันเป็นเหตุการณ์ที่ พวกเราต้องเข้าใจว่า มันเป็นเหตุการณ์ที่พวกเราต้องเข้าใจว่ามันไม่ได้ ตอบโจทย์อะไรพวกเราเลยครับเหตุการณ์พวกนี้มันทำให้พวกเราได้ ครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับว่านี่คือเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์มันก็จะทำให้ประชาชนเครียดมากนะครับแต่ละ แต่ละที่ก็ ก็เครียดนะครับไม่ว่าจะ ประชาชนเดี๋ยวนี้ข้าว ก็ได้ยินเห็นว่าไม่ได้ไปทำไร่ทำนากันเลย <laughs> เพราะว่า มัวแต่ ระแวดระวังนะครับบางคนก็เริ่มจะอพยพมาแล้ว <laughs> บางคนก็เริ่มจะอพยพมาแล้วนะครับค่อนข้างจะขอบคุณนะครับวันนี้ เราจะให้เห็นชายแดนจริงๆว่ามันค่อนข้างจะ ลำบากมากชายแดนของเรานะครับมันเราก็เราก็จะเห็น อย่างที่ท่านว่าคือสถานการณ์มันก็ยังถามว่ามันก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ สถานการณ์พวกนี้มันมันมันก็ยังไม่ดีขึ้น เพราะว่า ถ้าตราบใดที่การแบ่งปันเขตแดนมันยังไม่ชัดเจนทุกๆอย่างผมผมกลัวกลัวอย่างหนึ่งครับกลัวประชาชนที่เขา เอ่อความเกิดความเครียดมากๆเลยบางครั้งมันไม่เป็นอันทำหากินนะครับมันมันเป็นทำหากินในช่วงที่เกิดเหตุไม่ว่าเครียดไม่ใช่ว่าแต่แต่เพราะ อ่า ไม่เครียด เพราะอ่าเฉพาะทหารนะครับประชาชนยิ่งเครียดคุณยายเห็นภาพข่าวคุณยายท่านหนึ่งก็ โอ้โหไม่อยากให้รบกันเลยคุณยายว่านะครับคุณยายก็จะ ชัดเจนมากก็ วันนี้เองทางช่องออนไลน์เองก็ถือว่า ดีใจครับที่มาอยากจะให้ นะครับทางช่องเราเองก็อยากจะให้ ครับ นี่ครับคือเหตุผลของของ เหตุผลที่พวกเราไม่อยากจะให้เกิดการ สู้รบกันนะครับ มันก็มีหลายเหตุผลนะครับเหตุผลที่เราไม่อยากให้สู้รบกันนะครับ ก็ฝากฝากฝากพวกเราด้วยนะครับทาง ช่องเองก็ถือว่า ฝากขอบคุณท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับเราก็ ก็อยากจะให้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ เราไม่ ครับขอบคุณครับขอบคุณวันนี้ทางช่องเราเองก็ถือว่าดีใจมากเราก็ไม่อยากจะ อ่า มันมันทำให้เราได้ได้เห็นนะครับหลายส่วนของของกิจกรรมของฝ่ายทหารนะครับมันค่อนข้างจะเราจะได้เห็นว่า มัน ความความเครียดของ ของประชาชนไม่เท่าไหร่รัฐบาลทั้งสองฝั่งก็ ไม่ใช่ฝั่งแต่เฉพาะ ทั้งสองประเทศอย่างเดียวทุกวันนี้นะครับ ทางฝ่ายทางนี่ครับปากเขตแดนยังไม่ชัดเจนเลย แต่วันนี้ได้ยินข่าวว่าทางฝ่ายของทหารไปเริ่ม ล้างวัดใช่ไหมครับล้างวัดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็น ทางเขาเองก็ไม่ยอมวันนี้เขาก็ส่งอะไรนะครับส่ง เก้าข้อมาเพื่อกับ เพื่อกับโต้ตอบโต้ตอบ รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของเราเนี่ยก็โต้ตอบกัน นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ ก็เขาก็บอกว่าหลายๆประเทศเบื่อประเทศไทยเรานะครับเบื่อไม่รู้ เขาประเทศอื่นอาจจะมองว่าประเทศเรานี่นะครับ อาอาจจะมองว่า เรานี้ ไปรังแกประเทศที่เล็กกว่า ได้ยินว่างั้นครับเห็น ข่าวมันออกมาอย่างนั้น ถามว่า ชายแดนเนี่ยมันมันเกิดยังไง ชายแดนที่ทุกท่านเห็นนี่ ครับ บรรพบุรุษเนี่ยผม เขาก็แบ่งปันกันเรียบร้อยครับแต่มันก็ยังมี บางตัวที่ไม่ไม่ยอมกันเราก็ ถือคนละใบมันคือปัญหาตรงนี้แล้วเสร็จแล้วปัญหาหลักคือไอ้พวก อ่ากลุ่มที่มีผลประโยชน์ มันอาจจะคอย ยังไงล่ะกลุ่มผลประโยชน์ทั้งหลายมันก็อาจจะ มา เขาเรียกว่ามา อาศัย ช่วงที่ทั้งสองประเทศแต่ก่อนเราไม่รบกันนะเราก็ต่างคนต่าง พวกเราไม่ได้รบกันครับพวกเราก็ต่างคนต่างอยู่ แต่ว่าผมเห็นชาวบ้านเราว่าแต่ก่อนพวกเขมรแดงไล่ไล่เรามา อ่าหมายถึงว่าแต่ก่อนเรา ปลูกปลูกไร่มันหรือทำข้าวโพดนี่เขาก็จะเอาระเบิดไปวางตามจุด คนไทยก็ไปเหยียบคนไทยก็ถอยกลับ อ่าคนคนไทยก็ถอยกลับนี่ครับ แต่ก่อน มันก็เป็นคำถามอ่าเป็นมัน ถือว่ามันก็เป็นคำถามอยู่ว่า เออแล้ว แล้วทำไม อ่ามันก็เป็นคำถามอยู่ว่าแล้วทำไม แต่ก่อนเนี่ย มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมานี่ ครับมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมานี่ ทำไม มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมานี่ทำไมแต่ก่อนทหารถึงไม่หรือหรือเราไม่ค่อยได้ยินข่าวสารนะแต่ก่อนนะ เอ่อพวกเราก็ไม่ได้ยินข่าวสารว่ามันเป็นยังไงนะครับว่า หลายคนว่าทำไมปล่อยให้เขามาทหารหรือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงนั้นน่ะทำไมไม่ ไม่มา ดูแลอะไรเขาเลยดูแลประชาชนประชาชนก็ถอยกลับมา แต่มี มีใบครอบครองอยู่ครับเสียภาษีทุกปีคนไทยว่า แต่ว่า ช่วงที่เราผลักดันไปได้เยอะนะครับผลักดันเขา ก็ว่าเขาก็โจมตีเราว่าเราไปเอาพื้นที่ของเขา กันก็จะโจมตี โจมตีกันมาอย่างนี้ครับ ก็ท่านใดมีความคิดเห็นยังไงเรื่องชายแดนเนี่ยคือคือเราพูดให้มันสบายใจทั้งสองฝั่ง แต่จริงไม่ได้เชียร์ใครนะครับเราก็อยากให้มันเกิดสันติภาพคนไทยก็อยากได้พื้นที่ ที่เป็นส่วนของเราใช่ไหมครับ พื้นที่ที่เป็นส่วนของเราแล้วก็ เขาจะ ส่วนของเขาเขาจะว่าไงมันก็เรื่องของเขานะครับเราก็อยากจะให้ อยากจะให้ทั้งสองฝั่งไม่ว่าไม่อยากให้เกิดความสูญเสียในส่วนนี้อีกนะครับเพราะว่า มันไม่ดีทั้งสองฝั่งเลยการสูญเสียอย่างนี้นะครับก็อยากให้ท่านที่ กำลังรับชมอยู่นี้ครับให้เหตุผลนะครับ ที่ที่จริงไทยเราก็พยายามไม่ให้ประชาชนเราเข้าไปในพื้นที่นะครับ ก็เราก็อยากทำให้เขาเห็นอยู่เหมือนกันว่า เราไม่อยากเอาประชาชนมาเป็นมวลชนนะครับมันจะเกิด เหตุการณ์ไม่คาดคิดได้ทหารเราก็ถือว่าโอเคนะครับ ป้องกันแต่ว่าเห็นภาพข่าวกับทหารเขมรโอ้ อึดอัดใจมาก เขาเขายังไงมายังไงผมก็ไม่ทราบอย่างนี้ครับมันเป็น เอ่อวันวันนี้ทางฐานเราก็ไปรางวัดนะครับชกสิบสอง ครับก็ไปรางวัดที่ดินนะครับ ก็คืออ่า ครับ ก็ที่จริงมันมันมันเป็นข่าวที่เราพยายามโต้ตอบกันไป อ่าโต้ตอบกันขอบคุณทาง พี พี ที วี นะครับวันนี้เราก็อาศัยภาพประกอบการเล่าเรื่องนะครับ เราก็ โต้ตอบกันไป นะครับเขมรเขาก็บอกว่า เขาก็พยายามบอกว่า อ่าเขาพยายามว่าเขาไปขัดขวางแล้วนะอย่าบอกบอกให้ประชาชนเขา อ่า เข้าใจว่าไปไปขัดขวางตรงนี้แล้วนะครับไม่ไปไหนเลยขัดขวางแล้วนะครับ ก็เพื่อให้ มันมันคือข่าวในประเทศของเขานี่คือเขา เขาเป็น อ่ามีแต่ลูกหลาน ของฮุนเซน คุมข่าวอยู่นะครับเป็นลูกหลานที่คุมข่าวอยู่นะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับว่านี่คือสิ่งที่ สิ่งที่หลายคนก็พยายามมองอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผลเสียที่ ที่ที่จะตามมามันจะมีอะไรบ้างที่พวกเราต้อง ต้องพบกับจุดนี้นะครับก็มัน คือเราเองก็พยายามที่จะ สื่อไปยัง ประเทศต่างๆว่าเราไม่ใช่ผู้กระทำนะ กัมพูชาก็ว่าเขาเป็นเหยื่อกัมพูชาก็ว่าเขาเป็นเหยื่อ แต่เราก็พยายามว่าเรา ก็เป็นเหยื่อเหมือนกันนะครับ ทุกท่านก็จะเห็นว่า มันก็จะโต้ตอบกันเลยโต้ตอบกันมาอย่างนี้ก็คือเราเองก็ ทางฝ่าย ทหารเองเขาก็ พยายามพยายามรักษาพื้นที่นี้ครับนี่ พื้นที่ที่เขาอยู่ใช่ไหมครับทุกท่านจะเห็นนี่ เจ้าหน้าที่ของเราไทยเขาก็ยืนมองเราครับตอนที่เราไปรางวัดเนี่ยครับวันนี้เขาก็มองเรา พยายามมองเราว่าเฮ้ย มันจะมาทำอะไรนะครับ <laughs> คือเกิดมันเกิดการระแวงต่อกัน ปัญหาคือมันมีแต่ความระแวง อ่าเราไม่ ว่ายังไง ไม่เอาความจริงใจคุยกัน คือต่างคนก็ต่างจะเอาคะแนนเสียงเขาทางเขาเองเขาก็ต้องการ อ่าอย่างเช่น ผู้เชี่ยวชาญหลายคนบอกว่าทางเขา คือประชาชนบางส่วนกลัว กลัวที่ กลัวประชาชนบางส่วนนั้น ลุกฮือเขาก็พูดกันอย่างนั้นนะครับเพราะว่า คือคือท่านฮุนเซนเนี่ย ครองประเทศสี่สิบกว่าปี ที่ยาวนานสุดนะครับผู้ หลักหมุดเราวางเรียบร้อยแล้วนะครับ เราให้ประชาชนเชื่อถือได้เลยว่าหลักหมุดของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราวางไว้เรียบร้อยแล้วเลย นี่คือสิ่งที่หลายท่านก็จะเห็นว่ามันคือ คนไทยมันต้องคุยกันแล้วนะครับว่า เดี๋ยวนี้ คนที่เป็นพ่อแม่ของทหาร วีรบุรุษของเราที่ไปอยู่ชายแดนค่อนข้างจะจะว่าไง เป็นห่วงลูกเหมือนกัน ทั้งสองฝั่งนะไม่ใช่ว่าฝั่งเรานะ ทางฝั่งเขมรเราเห็นขึ้นรถลูกๆร้องไห้บ้านเขาก็จะไม่ ทหารเขา ถือว่าประเทศเขาค่อนข้างจะ เรื่อง เงินเดือนเรื่องสวัสดิการอะไรคงจะสู้ทหารไทยเราไม่ได้แต่ทหารไทยเราก็ถือว่าไม่ไม่ได้มากนะครับแต่งวดนี้ก็ก็ถือว่า ความเป็นทหารมันทำให้คนไทยได้เห็นนะครับแต่ก่อนแต่ก่อนช่วงที่มันมี ช่วงที่มันมีรัฐประหารอะไรเนี่ยหลายคนก็จะไม่ค่อย อะไรกับคนไทยมากใช่ไหมครับก็จะไม่ค่อย ทหารคนไทยก็จะไม่ค่อย อะไรกับทหารมากไม่ค่อยชอบทหารพูดตรงๆแต่ เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ครับทหารอยู่ในใจของประชาชนเพราะว่ามันทำให้เห็นแล้วว่าเขาเสียสละจริงๆนะครับอยากให้ทุกท่านที่เป็นมุมมองนะครับว่า สิ่งที่เราคิดมันอาจจะไม่ถูกต้องเช่น บางพรรคบอกว่าทหารมีไว้ทำไม แต่จริงๆเขาก็มีเจตนาว่าอยากให้ทหารเหมือนสิงคโปร์ใครอยากเป็นทหารมืออาชีพมาสมัคร เป็นมันเป็นอาชีพที่เขาต้องสู้รบ ครับ ก็ก็มันไม่ใช่ อ่ายังไงมันก็ไม่ใช่หลายส่วนที่ ความถูกต้องเนี่ยมันอาจจะเป็นการมองต่างมุมกันนะครับ อ่านี่ครับ เราก็จะได้เห็นนะครับว่าอืมถ้าเกิด คือความเป็นทหารเรานี่นะครับสำคัญวันนี้ก็มีข่าวนะครับมีข่าวว่า ทางเราฝึกเออทางเราใช้ F นะครับ ครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง วันนี้เป็นการอ พอดีวันนี้ไทยนะครับภาพข่าวมานี้ครับเรา เราอาจจะซ้อมหรือ ใช้ เอฟ สิบหก นะครับวันนี้เราประเด็นเลยวันนี้ขอเอาไปภาพข่าวของ ไทยรัฐทีวีสักหน่อยนะครับวันนี้กัมพูชาขวัญอ่อนได้ยินเสียง เอฟ สิบหก บิน ครับ เขาก็จะตกใจครับเพราะว่าเขาก็กลัวเหมือนกันแต่ เขาเองมันยังไงล่ะมันก็ยังพูด อะไรมากไม่ได้ใช่ไหมครับ กำลังว่า ได้ยินข่าวในทาง อาวุธเขาไม่หมดนะครับก็หลายคนก็ประชาชนชาวบ้านเราก็บอกว่าเขาไปเอาอาวุธจากจีนจากอะไรเราก็ไม่รู้หรอก ตัวเราเองก็ก็ไม่ใช่ว่าเราเราก็ มันมันก็การต่อสู้นะมันก็ต้องจะหมดพวกนั้นไปด้วย แต่เราไม่รู้ว่าคลังกองคลังคลังเราจะขนาดไหนเราก็ฝึก เอฟ สิบหก ตาม สิ่งที่ท่านเห็นนี่คือ ฝึกนะครับเขาก็คงจะตกใจนะครับ เขาก็ก็ก็เขาคงจะตกใจนะครับว่าเฮ้ย ก็สิ่งที่เขาเขากลัวทุกวันนี้คือเขาไม่มีเหมือนเราก็คือเครื่องบินจรวดเนี่ย พวกอากาศยานที่ป้องกัน พวกนี้อ่าเขาก็จะไม่มีเหมือนเรา นะครับ อ่า เราก็จะโชคดีหน่อยนะครับพวกเรามีเรื่องอ่าพวก พวกอากาศยานพวกนี้นะครับ คือนี่ก็คือสิ่งที่มันทำให้พวกเราได้เปรียบ เรื่องของ เอ่อยังไงล่ะ การต่อสู้มันต้องมีเราเรียกว่ายุทโธปกรณ์การรบที่มันได้เปรียบ กำลังคนนี้มันก็อาจจะ สูสีกันแต่เราก็เยอะกว่าครับ ศักยภาพของเราก็จะเยอะกว่า พวกนี้นะครับก็จะเยอะกว่าอยู่แล้ว ครับไม่ต้องห่วงเรื่องศักยภาพของเรามันมันเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการที่เรา จะได้ใจประชาชนขนาดไหนนี่ครับสำคัญเดี๋ยวนี้ทหารอยู่ในใจมากเป็นขวัญใจของ ทุกคนในทหารนะครับ เพราะว่าเราก็จะได้เห็นพวกนี้ครับคือสำคัญมากเรื่อง เรื่องพวกอากาศยานนะครับถามว่า เราจำเป็นต้องซื้อพวกนี้มาได้ยินว่ากิฟเพนจะมาตรงไหนนะ อีก สี่ห้า ปีนะครับชุดแรกก็จะมาเราสั่งซื้อจากกิฟเพนจากสวีเดน ถือว่า โอเคเลยถือว่า น่าสนใจมากนะครับ เรามาไม่ใช่จะเอาไปรบประเทศไหนนะครับกิฟเพนเราเอามานะครับทางกองทัพให้เหตุผลว่าเอามาเพื่อจะ ป้องกันประเทศที่วงกลมนะครับคือ เอฟ สิบหก ให้ให้ดูใหม่ครับ นี่ครับที่ที่ที่วงกลมมันคือ เอฟ สิบหก นะครับ หลายคนก็บอกว่านี่คือของจริงเลย <laughs> นะครับเราก็จะมีประจำการอยู่ทุกที่ใกล้สุดก็วันนั้นเห็นบางครั้งเขาก็จะบางครั้งก็บินไปกลับนะครับ นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณไทยรัฐทีวีวันนี้ให้เครดิตเขาขอบคุณมากให้เครดิตภาพนะครับ กัมพูชาคนอ่อนเลยก็ที่ก็เขาก็ตกใจนะ อ่าสงครามมันไม่ทำให้เราแบบ นั่นแหละครับ อาจจะอ่าพอดีนะครับเอฟ ก็เขาก็ก็ยังมั่นใจเรื่องอาวุธของเขานะครับ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ <laughs> เขาก็มั่นใจอยู่นะครับว่าเขา เขาก็ พอสู้เราได้ใช่ไหมครับ พอสู้เราได้ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับว่า ครับ เห็นไหมครับเราก็จะได้เห็นนะครับเราจะได้เห็นว่านี่คือ บรรยากาศของ นักข่าวหลายคนเขาก็จะ เราก็จะได้เห็นว่ามัน ครับ ปืนอย่างอื่นเราก็ บางครั้งมันเป็นอาวุธของรัสเซียนะครับที่เราไม่มี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ ปืนยิงครับที่เราก็ตกใจเหมือนกันเขามาแต่ละครั้งนะครับก็ถือว่าตกใจเหมือนกัน ครับก็จะได้เห็น ยุทโธปกรณ์ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับยุทโธปกรณ์ที่ค่อนข้างจะเราก็ ถามว่าเรา เป็นกำลังใจให้กับ หลายๆท่านนะครับเป็นกำลังใจ เรื่องของสงครามในทุกต่างประเทศเขาก็ไม่อยากให้มีนะครับ ต่างประเทศเขาก็ไม่อยากให้มีนะครับแต่ว่าอยากจะให้ทุกท่านได้เข้าใจว่า มันเป็นการแต่ละประเทศเขาป้องกัน ครับป้องกันอธิปไตยของเขานะครับ เขาป้องกันอธิปไตยของเขานะครับ เขาก็อยากจะ ดูแล ความสงบสุขครับ เขาก็จะอยากจะดูแลความสงบสุขที่มันเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ เขาว่าการรบ ถ้ารบอีกครั้งนี้มันพื้นที่การรบมันจะกระจายออกไปอีก กระจายออกไปอีกครับมันจะกระจายไปไกลมาก ทั้งตราดนะครับพื้นที่ตราดที่เราเห็นนะครับก็จะไกลมาก นะครับวันนี้ก็ก็เราจะได้เห็นพื้นที่ที่มัน เรื่องของสงครามที่มันเริ่มขยายเริ่มใช้เทคโนโลยีเริ่ม พัฒนาแต่ก่อนเราไม่เคยได้ยินโดรนใช่ไหมครับแต่อาวุธพวกนี้มันเป็นอาวุธที่ห้ามหันฆ่าฟันคือปัญหาตรงนี้ นะครับเมื่อเกิดสงครามความเสีย แน่นอนนะครับมันต้องมีใช่ไหมครับความสูญเสียตรงนี้มันต้องมีให้ให้ได้เห็นอยู่แล้วนะครับ ถามว่า ถ้าไม่มีสงครามเลยทำไง บางประเทศที่มีศักยภาพเหนือกว่าเนี่ยเขาก็จะลักลานละลานประเทศที่เล็กๆนะครับ นะครับก็จะมีภาพตรงที่เขา เขาได้ยินมาเขาก็เริ่มหลบเข้าบังเกอร์นะครับ เราจะเห็นว่าบังเกอร์เขาจะก็จะหลบเข้าไปเลยนะครับ แต่แต่ว่าถามจริงเขาก็ติดคอนเทนต์นะ บางครั้งก็เผลอไป คือ เรื่องปักหมุดเรื่อง จี พี เอส อ่ะมัน มันเผลอไป ไปทำให้พิกัดของของเราได้เห็นนะครับ นี่นี่คือปัญหาของของตัวเขาเองนะครับทางกองทัพเขาคงจะรู้ดีนะครับว่า เป็นยังไงนะครับเพราะว่า อ่าก็อยากให้อยากให้พวกเราได้ได้เข้าใจหนึ่งว่า ผมก็อยากจะไลฟ์ทุกวันนะถ้าเกิด ก็อยากจะไลฟ์ทุกวันเพราะว่าอยากจะ ติดตาม ครับก็อยากติดตาม ว่า ฐานเราเป็นยังไงบ้าง ฐานกัมพูชาเป็นยังไงบ้าง มันเหตุการณ์มันจะจบยังไงหลายคนก็ก็คุยอยู่ มันจะจบกันยังไงว่าหลายคนก็บอกว่า มันจะพอมีโอกาส ให้เราได้อะไรมากมายหรือเปล่านะครับมันคือเป็น ส่วนที่นะครับ หลายคนเป็นห่วงอยู่ใครที่มีลูกเป็นทหารนะครับ ลูกบางครั้งเราเราพอเราพอไม่เห็นว่าไอ้ ไอ้นี่ครับ คอยสัมภาษณ์ไม่ตระหนักเอฟบินว่อนชายแดน ครับ คือคือฝั่งเราไม่เท่าไหร่นะครับฝั่งเราก็รู้ว่าเป็นฝั่งเขาเลยไม่ตกใจนะครับชาวบ้านเราไม่ตกใจเท่าไหร่นะครับ ส่วนแม่ทัพภาคที่สองนั้นก็อ่า แถลงข่าวให้กับประชาชนเพื่อไม่ให้ประชาชนไม่ได้แตกตื่นเรื่องพวกนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่ได้เข้าใจว่า เอ่อ อะไรนะครับ กองทัพนั่นกับประชาชนต้อง ต้องไปด้วยกันจริงเออกองทัพกับการเมืองนะครับ ต้องไปด้วยกันเพื่อจะปกป้องประชาชนอย่าง ชาวบ้านนะเขาไม่รู้ครับ ชาวบ้านต้องอยู่พื้นที่นั้นอีกนานทั้งสองฝั่งเลย แต่ถ้าได้ยินข่าวว่าบริจาคสร้างกำแพงได้เป็นร้อยกว่าล้านนะครับ โหถือว่าเป็นความ ดีใจของพวกเรามากนะครับเราก็ถือว่า มันทำให้เราได้เห็นนะครับเนี่ยเขาก็ตกใจภาพข่าวนี้เขาก็เล่น ถ่าย TikTok กันนะครับมันก็ไม่เหลือแล้วครับเพราะว่า ครับนี่เห็นไหมครับก็เห็นว่าเขาก็ตกใจเหมือนกันนะครับ ภาคสองยันไร้เสียงรุนแรงชายแดนนะครับก็จะ ชายแดนก็จะไม่มีอะไรนะครับตึงกำลังเข้มอ่าอย่างเดียวนะครับ ช่วงนี้ใคร ใครมี power ก็ต้องเอาละครับ ใครที่อยากจะ วันนี้ก็ต้องชื่นชมคนที่ไปช่วยครับ ไม่ว่ากันจอมพลังนะครับ ใครนะที่ที่ใส่ ผู้หญิงชื่อ เจอ้อใช่ไหมใช่ไหม ที่ใส่กล้ามปูนะก็น่าสนใจนะคนนี้เขาก็ช่วยตลอด ก็ได้คิดว่าเขาทำกับข้าวเยอะมากเลยนะครับมาเขาก็ทำกับข้าวแบบ เขาเขาก็ทำกับข้าวทำอะไรนะครับชายแดนเราจะได้เห็นว่านี่ครับ ทางหลวงหมายเลขที่แปดนะครับของกัมพูชานี่รถถัง เราก็หยุดพิกัดไปเลยทางกองทัพภาคเขาก็รายงานเรื่องรถถังตลอดนี่ครับนะครับ รถถังไว้ตรงนี้นะครับ เราจะได้เห็นพื้นที่ของ อ่ารถถังนะครับที่มัน มันซ่อนอยู่นะครับซ่อนอยู่ตรงนั้นเลย มัน เขาก็ให้ เขาก็ถือว่าเขาเสียพื้นที่ไปเยอะ พอเสียพื้นที่นี่ครับ ที่จริงเขาให้ย้ายอาวุธข้อตกลงอ่ะ เจ บี ซี ให้ย้ายอาวุธ ออกไปแล้วก็อย่างนี้ครับมันมันความจริงใจ พวกเราไม่ค่อยมีนะครับ ก็ก็ขอยุติเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับวันนี้เราจะได้เห็นบรรยากาศของ ของ อ่าชายแดนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะ ไลฟ์อีกนะครับขอบคุณมากครับ ที่กำลังฟังฝากกดไลค์กด